ก็จะงงๆนิดนึงนะคะงงนิดนึง ก็คนที่ถ้าคนเคยใช้ก็อาจจะพอคุ้นเคยอยู่บ้างนะคะ เผื่อเพื่อนมาถามว่าแบบเฮ้ยใช้สียังไงเราบอกไปเลยนะคะอยู่ตรงนี้แต่ทำไม่เป็นนะคะบอกเฉยๆว่าอยู่ตรง format ไปหาเอาเองนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูการป้องกันเนื้อหาในชีตหรือว่าการ lock เซลล์นะคะการ lock เซลล์ ก็คือเวลาที่เรามีการ ใช้งานชีตเนาะบางทีเราส่งให้คนอื่นใช่ไหมคะเราอยากให้เขากรอกเฉพาะช่องที่เรากำหนดไม่อยากให้เขาไปแก้ไขช่วงอื่นเพราะว่าอาจจะไปแก้ไขข้อมูลของเราใช่ไหมคะเราสามารถ lock เซลล์ lock sheet นะคะ lock เป็นช่วงหรือ lock ทั้งชีตก็ได้นะคะเมนูนี้เนี่ยจะถูกซ่อนอยู่ในส่วนของ Tool นะคะ Tool แล้วก็จะอยู่ที่ Protect Sheet นะคะ สมมุติเราอาจจะมีการแชร์ข้อมูลอันนี้ให้กับคนอื่นไว้ก่อนนะคะสมมติเมย์จะแชร์อันนี้ให้กับ ให้กับจ๊ะเอ๋ไปก่อน นะคะเพราะว่าเดี๋ยวใน lock เซลล์แล้วเดี๋ยวพระจ๊ะเอ๋เขาก็จะแก้ไขไม่ได้
นี่นะครับถ้าเรา lock อะไรทุกอย่างตาม format ของเราตรงนี้นะเราส่งในเขาแต่เขาไม่ได้ใช้ชีตอย่างเงี้ยใช้ Excel ธรรมดา มันจะเปิดมันเห็นการ lock ลง เราต้องกรอกแค่ อันนั้นเดียว
ถ้าคนละแพลตฟอร์มน่าจะใช้ไม่ได้
เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าคนรับไปจะไปทำอะไร
ใช่แต่อย่างที่เมย์บอกก็คือถ้าเราส่งแล้วให้เขาเปิดเป็นเบราว์เซอร์อย่างเงี้ยแบบเนี้ย lock ได้แต่พอพอไปเปลี่ยนแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยคือมันข้อมูลมันไม่ได้แบบ ไม่ได้ sync กันเพราะมันคนละแพลตฟอร์ม นะคะ ใช้หมดเลยเยอะเยอะ ส่ง เมนูก็คืออยู่ที่ Tool นะคะ Tool แล้วก็ Protect Sheet นะคะ Protect Sheet Tool Protect Sheet ก็คือเราสามารถ lock เป็นช่วงนะคะ lock เป็นช่วง แล้วก็ lock เป็นชีตนะคะอ่ะตอนนี้เนี่ย คุณเจ๊เอ๋เขาเข้ามาในชีตของเมย์แล้วนะคะทีนี้เมย์ไม่อยากให้คุณเจ๊เอ๋เขาแก้ไข นะคะไม่อยากให้เขาแก้ไขในช่องที่เมย์ต้องการนะคะ อ่ะตอนนี้คุณเจ๊เอ๋มาแก้ไขทำไมเนี่ย เมย์บอกไม่เอาไม่เอาคุณเจ๊เอ๋ไม่แก้เดี๋ยวเมย์ก็จะ lock อันนี้ก่อนนะคะเมย์จะ lock อันนี้ก่อน ก็คือไปที่ Tool Protect Sheet นะคะ เสร็จแล้วก็คืออาจจะตั้งชื่อไว้ก่อนก็ได้นะคะเราอาจจะบอกว่าเรา lock เนาะ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการ lock ทั้งชีตก็เลือกแท็บชีตแต่ถ้าเรามีช่วงของเราอย่างเมื่อกี้เมย์เลือกเอาไว้แล้วก็คือ จี หนึ่ง ถึง จี สี่สิบห้า นะคะไม่อยาก lock ช่วงนี้เมย์ก็จะใส่ลงไปแล้วก็เลือก set permission นะคะอาจจะเห็นว่าตอนนี้คนที่แก้ไขได้ก็คือทุกคนเลยนะคะเมย์บอกว่าไม่อยากให้เจ๊เอ๋แก้ไขได้คนเดียวก็ต้องไปติ๊กเจ๊เอ๋ออก แต่คนอื่นก็ยังแก้ไขได้เพราะว่ายังมีเครื่องหมายถูกอยู่ แต่ถ้าเมย์บอกว่าไม่อยากให้ใครแก้ไขได้เลยต้องเป็นเมย์คนเดียวก็ไปเลือก custom แล้วก็เปลี่ยนเป็น only you นะคะ only you ก็คือเราคนเดียวใครก็ตามที่อยู่ในชีตนี้ไม่มีใครแก้ได้ละนะคะแต่เมย์บอกว่าเมย์อยาก custom คนอื่นแก้ได้ยกเว้นเจ๊เอ๋นะคะมือบอลดีนะนะคะไม่ให้แก้อ่ะเสร็จเอาเอาเจ๊เอ๋ออกเสร็จปุ๊บกดโอเค นะคะกดโอเคปุ๊บนะคะอ่ะเดี๋ยวเจ๊เอ๋ก็จะมาลองแก้เซลล์ของเรา นะคะ อ่ะเจ๊เอ๋แก้ไม่ได้แล้วนะคะอ่ะมือบอลดีนะ lock ไปเลยนะคะอ่ะจะเห็นเจ๊เอ๋เนี่ยคือสีชมพูนะคะเห็นวิ่งวิ่งอยู่ไหมอ่ะเจ๊เอ๋คือสีชมพูนะคะอันนี้เจ๊เอ๋แก้ไม่ได้แล้วอ่ะเจ๊เอ๋ลองมาแก้ในส่วนขาวๆดูบ้างลองพิมพ์ในส่วนขาวๆดูบ้างนะคะ อ่ะอันนี้เจ๊เอ๋กำลังพิมพ์อยู่นะคะอ่ะตรงอื่นแก้ได้เนาะเพราะว่าเมย์ lock เอาไว้เฉพาะแค่ตรงตารางที่เมย์ทำไว้เฉยๆนะคะอันนี้ก็คือ lock เป็นช่วงแต่ถ้าเราต้องการ lock ทั้งหน้าก็คือเลือกเป็นแท็บชีตนะคะ lock ทั้งหน้าแล้วยกเว้นบางเซลล์หรือเปล่าก็คือเราก็เลือกตาม condition ที่มันให้มาก็ได้ นะคะเสร็จแล้วก็ set permission เท่านั้นเองนะคะ ก็แต่ว่าของตัวเองเนี่ยติ๊กเครื่องหมายออกไม่ได้นะคะถ้าเรายังถ้าเรา lock ตัวเองได้นี่ก็ไม่มีใครทำอะไรชีตเราได้แล้วนะคะเอาคนอื่นออกได้หมดเลยนะคะยกเว้นออกตัวเองแล้วตัวเองเอาเครื่องหมายถูกออกไม่ได้นะคะยังไงเราก็ต้องเป็นคนแก้ไขเอกสารได้ นะคะอ่ะถ้าเกิดอันไหน condition ไหนเราไม่ใช้แล้วก็คือเข้าไปที่ที่ตัว lock อันนั้นเนาะแล้วก็ไปกด delete ออกนะคะก็ไปกด delete ออก remove ไปนะคะเข้าไปกด remove ออก นะคะอ่ะพอเรา remove ออกแล้วเดี๋ยวเจ๊เอ๋เขาก็จะมาแก้ไขในตารางเราได้แล้วนะคะเพราะว่าเรายกเลิกเรายกเลิกการ lock ไปแล้วนะคะอ่ะเขาก็มาแก้ไขได้ นะคะอ่ะอันนี้มีใคร ไม่ทันไหมหรือว่าใครสงสัย อะไรเกี่ยวกับการ lock lock เซลล์ lock sheet ไหมคะ อันนี้ลองไปเล่น test กันดูก็ได้นะคะแชร์ให้เพื่อนดูแล้วก็ ลอง lock กันดูก็ได้นะคะลองไป lock กันดูก็ได้